สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Gold Tarot นะคะ เรามาเปิดพลังงานหน้าไพ่สนุกสนุกกัน พลังงานวันนี้ไม่ทราบว่าเป็นพลังงานของท่านใดนะคะ ที่เข้ามาเจอในคลิปนี้นะ ถ้าดูแล้วมันไม่ตรง มันไม่ถูกจริตคุณเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปโดยรวม มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ดูให้มันเป็นเรื่องสนุกเป็นนิทานไปนะคะ ไม่ต้องมาซีเรียสอะไรกับมัน เพราะมันเป็นพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นแล้วพลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ คุณหรือเขาอาจจะสลับกันได้ ยังไงก็เช็คพลังงานด้วยนะ มันเป็นพลังงานอะไรที่แบบว่าอยากจะติดต่อสื่อสารนะคะ มีคนเหมือนอยากจะเริ่มต้นใหม่กับความรักครั้งนี้ แต่ที่ผ่านมามันน่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยากลำบาก แต่ก็ไม่ได้ปล่อยกัน บางพลังงานเป็นตัวเลือกของกันและกัน แต่บอกได้เลยนะคะ ยังมีความต้องการต่อให้มันจะยากแค่ไหนก็ก็เหมือนอยากจะเริ่มต้นใหม่ แต่แต่บางคนน่ะ รู้สึกว่าเบื่อแล้ว ไม่อยากจะอะไรแล้วกับความรักครั้งนี้ คือมีก็ไม่ได้เติมเต็มอะไรขนาดนั้น บอกได้เลยว่ามีก็ไม่ได้เติมเต็มอะไรขนาดนั้น ต่อให้จะรู้สึกว่ารักมากแค่ไหน ต่างคนต่างต้องการกันมากแค่ไหน มาเริ่มต้นกันใหม่อยู่เรื่อยอะแต่มันก็เป็นอะไรที่มันก็ไม่ได้เติมเต็มอะค่ะ มันเป็นพลังงานที่รู้สึกว่าพยายามอดทนอดกั้นมากๆ แล้วมันเป็นพลังงานของใครคนหนึ่งที่รู้สึกว่า อยากเข้ามามากเลยอะอยากเริ่มต้นมากเลยอะเพราะรู้สึกว่ามันเหงาโดดเดี่ยวมันเหมือนกับใครก็ไม่เหมือนคนคนเนี้ย เพราะว่าการที่แบบว่าได้รักกับคนคนนี้แล้วมันรู้สึกว่ามันมันเติมเต็มอะมันมันรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่มันล้นใจอะก่อนหน้านั้นอาจจะไม่ให้ความชัดเจนอะไรใดๆไงคะด้วยภาระหน้าที่การงานอ่าอะไรก็ตาม ก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้อยากเข้ามาแต่แต่แต่ยังไม่กล้า รู้สึกว่าฝั่งหนึ่งอาจจะเข้มแข็งแล้ว เพราะความรักครั้งนี้อาจจะเงียบกันไปนานละ อะไรอย่างเงี้ย คนคนหนึ่งจะรู้สึกว่าอยู่ได้แล้วเข้มแข็งแล้วมีความมั่นคงกับตัวเองแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าอยากกลับเข้ามา อยากกลับเข้ามาเหมือน เริ่มต้นใหม่ เป็นครอบครัวกันให้ความมั่นคงแก่กัน แต่ก็รู้สึกว่าอีกคนหนึ่งอยู่ได้โดยผู้อ่านมีความรู้สึกว่าการกลับเข้ามา คนคนหนึ่งเข้มแข็งแล้วมีความมั่นคงกับตัวเองมากๆ กับชีวิตการเงิน กับความมั่นคงทางด้านจิตใจ ภายนอกและภายใน ของเขาค่อนข้างที่จะอยู่ได้แบบ ไม่ได้ไปดิ้นกระตือรือร้นอะไรแล้ว เพราะเขารู้สึกว่าก่อนหน้านั้นมีก็เหมือนมีก็เหมือนไม่มีอ่ะ มัน มันเป็นความรู้สึกที่ขาดแคลน น่าเบื่อ บอกได้เลยว่าน่าเบื่อ เป็นความรักที่ไม่ได้กล้ากล้ากล้ากลัวๆจะทำอะไรก็ไม่ทำจะเข้ามาพูดก็ไม่พูด อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอะไรอย่างเงี้ย เป็นฟีลอารมณ์ที่น่าเบื่อหน่าย เพราะฉะนั้น วันนี้การจะกลับเข้ามาก็เลยเป็นอะไรที่ ต้องพยายามหาเหตุผลมากๆ ที่จะกลับเข้ามา พยายามเรียบเรียงคำพูด เหตุผลที่จะกลับเข้ามาอันนี้ให้ เพื่อที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่อ่ะ เพราะรู้สึกว่ามันยังเป็นความไม่กล้าต่อให้จะรู้สึกว่า ต้องการมากแค่ไหนก็ตาม เพราะที่ผ่านมาน่าจะมีอุปสรรคปัญหามากมาย แต่ก็ยังเฝ้ามองกันอยู่ ไม่ได้ปล่อยความรู้สึกนี้ มันยังเป็นความต้องการกันอยู่ ยังเฝ้ามองกันอยู่เนี่ยค่ะ มีกล้องส่องทางไกลนะคะ ยัง อ่า ส่อง ยังมอง ยังเฝ้ามองกันอยู่ แล้วพยายามที่อยากจะเข้าหา แต่ผู้อ่านมีความรู้สึกว่ายึกยึกยักยักยังไงไม่รู้จากพลังงานนะเนาะ เพราะว่าคนคนหนึ่งรู้สึกว่าเออมันน่าเบื่อ ต่อให้รักยังไงก็งั้นๆแหละ เข้ามาก็ไม่ได้จะเต็มที่อะไรกับเราขนาดนั้น การอยู่กับตัวเองมันก็โอเคอยู่แล้ว ดูซิว่าพลังงานไพ่หน้านี้คนที่อยากเข้ามาติดต่อสื่อสารมา อยากกลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่ ผลสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงกับพลังงานไพ่หน้านี้นะคะ ผลลัพธ์แล้วผลบทสรุปมันจะเป็นยังไง ขอพลังงานด้วยนะคะ ดูซิว่าพลังงานจะเป็นยังไง รักค่ะ รู้สึกว่ารักมากๆ อยาก รักเลยอ่ะ มาแบบคลั่งรักเลยอ่ะ เนี่ยพุ่งมาแบบคลั่งรักเลยงานนี้ อยากแต่งงานด้วย อยากใช้ชีวิตครอบครัวด้วย รู้สึกว่าพิจารณามานานมากแล้ว พยายามใช้เหตุและผลไต่ตอง อย่างดีแล้วในการกลับมาครั้งนี้เนี่ยค่ะ เขาไต่ตองพิจารณามาอย่างดีแล้ว การกลับมาครั้งนี้ของเขา เขารอเวลาอย่างใจเย็น แล้วการกลับมาเขาคิดมาเป็นอย่างดีแล้วว่า คุณนี่แหละคือคนที่เขารัก รักมากด้วย ก่อนหน้านั้นด้วยประการใดๆไม่รู้นะ ไม่รักเหรอก่อนหน้านั้นน่ะ เนี่ยค่ะ บอกได้เลยค่ะ ไพ่เนื้อคู่เกิดขึ้นนะคะ ไพ่เนื้อคู่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการกลับมาครั้งนี้เขาไต่ตองมาอย่างดี เขาอยากจะใช้ชีวิตครอบครัวกับคุณ เป็นอะไรที่แบบคลั่งรักคุณมากๆ แต่คนคนนี้ไม่ได้ใช้ใจอย่างเดียวนะคะ เขาใช้เหตุและผล อ่า เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจด้วยนะ เนี่ย เพราะรู้สึกว่าการไม่มีคุณน่ะ มันเจ็บมากเลยอะ เพราะรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นอะไรที่เติมเต็มเขามากๆ การไม่มีคุณเขารู้เลยว่าชีวิตเขามันโดดเดี่ยว มันเหงา ต่อให้จะมีคนมาลายล้อมก็ไม่มีใครมาเติมเต็มได้เท่าคุณ ต่อให้จะมีคนอาจตัวเลือกเข้ามาในชีวิตเขามากมาย แต่เขาก็เลือกที่จะปฏิเสธ เลือกที่จะไม่คุยด้วย เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณเท่านั้น เพราะฉะนั้นการกลับมาครั้งนี้ เขาคิดมาเป็นอย่างดีแล้วค่ะ ไตร่ตรองมาเป็นอย่างดี คือต้องเป็นคุณเท่านั้น เพราะรู้สึกว่าเขาไม่อยากจบอ่ะ เขารู้สึกว่าชี อ่า ความรักนี้เขาไม่อยากจบ เขายังมีความต้องการที่จะให้กลับมาใหม่อยู่นะคะ เขาส่องคุณอยู่ตลอดเลย บอกได้เลยว่าคนคนนี้ จ้องมองคุณอยู่ตลอด เขาส่องคุณอยู่ตลอด เขารู้สึกว่าเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนับจากศูนย์เลยนะคะ ล้มหน้ากระดานใหม่เลย เริ่มจากศูนย์กันใหม่ เพราะเวลาที่เขามองคุณอยู่ เวลาที่เขาอยู่กับคุณน่ะ เขารู้สึกสบายใจ เขารู้สึกเป็นตัวของตัวเอง คือมัน มันไม่ต้องมานั่งเฟรนั่งอะไรนะ นั่งมีมาดมีฟอร์มอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คุณดีที่สุดในชีวิตของเขาแล้วค่ะ มันเป็นบทสรุปเลยว่าต่อให้เขาจะไปรู้จักใครมากี่ร้อยกี่พันคน คุณนี่แหละคือคนที่เขาเลือก คุณนี่แหละคือแม่ของลูก คุณนี่แหละคือคนที่เติมเต็มเขาที่สุด เป็นคนที่ดูแลห่วงใยใส่ใจเขา มันเป็นอะไรที่มันเป็นบทพิสูจน์แล้วค่ะ แล้วคนคนนี้ก็ใช้เวลานานแล้วด้วยคบกับคุณ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีคุณ ถ้าจะเสียคุณไปเขาเสียใจมากๆ แต่สิ่งที่ผ่านมาถ้าเขาทำอะไรผิดเขาเสียใจนะคะ เขาขอโทษ เขาไม่ยอมเสียคุณแน่ๆ เพราะเขารู้สึกว่าวันนี้เขาได้รู้แล้วว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา เขาก็เลยรู้สึกว่า วันนี้เขาอยากใช้ชีวิตคู่กับคุณ อยากแต่งงานกับคุณบอกได้เลยว่าไพ่เนื้อคู่ขึ้นเยอะมาก เพราะฉะนั้นพลังงานหน้าไพ่เขามองเป้าหมายอนาคตไปกับคุณแล้วค่ะ จากคนที่เข้ามาเจอในคลิปนี้นะคะ บอกได้เลยคนคนนี้ มุ่งมั่นตั้งใจกับคุณมากๆ คุณคือรอยยิ้ม คุณคืออ่าเสียงหัวเราะ คุณคือความสุขในชีวิตของเขา คุณคือแสงสว่างในชีวิตของเขา การกลับมาครั้งนี้บอกได้เลยค่ะ เขาจะทำคุณเหมือนเจ้าหญิงเลยอะ เข้ามาเปย์คุณ เข้ามาขอคุณแต่งงาน ถ้ายังไม่ได้แต่ง ถ้าแต่งแล้วก็คือพร้อมที่จะมีลูก มีครอบครัว ทำให้คุณมีความสุขที่สุด เท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้ เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เขาอาจจะมีตัวเลือก มีทางเลือกอื่น เรื่องงาน เรื่องอะไรก็ตาม เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณ วันนี้ เขาต้องชัดเจนแล้วค่ะ ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับออกมา ผู้อ่านขอหยุดไว้ตรงนี้เลยนะคะ อยากให้มันเป็นพลังงานของพวกคุณ เดอะซัน ไพ่ที่ดีที่สุด ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะลังๆรอๆยึกยึกยักยักไม่ทำอะไรสักที ช้าอยู่นั่นน่ะ ช้าเป็นเต่าคลานน่ะ แต่วันนี้ ความช้าของเขามัน มันเป็นการช้าที่รอคอยที่สมหวัง มันเป็นการช้าที่คุ้มค่า เพราะว่าสิ่งที่คุณได้รับมันสมบูรณ์แบบจริงๆค่ะ จะมีการแต่งงาน จะมีการใช้ชีวิตด้วยกัน ทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามครรลองของธรรม แล้วทำให้คุณแบบมีความสุขมากๆ เป็นพลังงานไพ่ที่ มันช้าหน่อยแต่มันก็คุ้มค่าค่ะ กับการ take action ของเขาในครั้งนี้นะคะ เพราะคนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนพิจารณาไตร่ตรองเป็นอย่างดี แล้วก็ใจเย็นเย็นมาก เพราะฉะนั้นยินดีกับคนที่เข้ามาเจอในคลิปนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกับช่อง Money Gold Tarot ด้วยนะคะ ผู้อ่านฝากขอบคุณกับทุกคอมเมนต์ ผู้อ่านอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านด้วยนะ